นี่โกงลงไปคุณครับโอ้ ปลาไหลไงครับผมนี่ โอ้ โอ้หลังต่อมานี่กระโดนครับผมนี่ นั่นปลาไหลคือเก่าครับ โอ้มีขั้นเบ็ดโกงมากสิ อืม เงาขาดลัดนอนหงายท้องปลางางเลย โอ้ปลาไหลอีกแล้ว มันจิ๋วๆเลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับผม พาทุกท่านออกมา ยามเบ็ดเนาะ รอบเช้าครับผม มาลุ้นน้ำกันครับว่าเฮาสิหมานบ่เนาะรอบเช้า เป็นจังไดใส่เบ็ดเจ็ดสิบหลังครับ เหยื่อใส่เดือนใส่ไว้เมื่อวานนี้ครับผม อากาศในมื้อเช้าตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ครับผมนี่ หมอกเต็มเลยครับผมน้ำหมอกลงเต็มใบเขาเลย ใบหญ้าเลยว่ามันฝนนะครับเด้อน้ำหมอก แต่ก็ว่ามันฝนหน่อยคนเลยเด้อเบิ่ง เปียกเบิดแล้วรถ ไป เดี๋ยวไปรุ่นไปชมกันครับผมสิเป็นจังได ป่าพ่อได้อยู่ไปกินบ่ครับ ที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกให้หลานมันหมันเด้อ ป่าไปอยู่ไปกิน บ่มีหยัง มันให้บ่น้อรอบเช้าเป็นจังได๋ ป่าอยู่ไปกินบ่ เมื่อคืนนี่ก็มันอยู่ครับเมื่อคืนก็ได้อยู่ หลายตัวอยู่หั่นนั่นนั่น แม่นบ่นี่ หื โอ้ปลาไหลอีกแล้ว มันจิ๋วๆเลย ที่มันเพิ่งถือเด้ครับนี่ โอ้กินลึกกินลึกเลยคุณ โอ้บัดนี้ผมรู้หมดแล้วตัดมานำครับผม นี่ครับผม ตัวแรกแห้งมันครับ โอ้ เอาเก็บครับผม ลุ้นกันยาวๆเลยล่ะกันครับผม เหยื่อบ่หล่อนก็มี มองโล่งๆ เออบ่อยู่ หลังนี้ก็บ่อยู่ครับผม นี่ก็สิเป็นปลาไหลนั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งทรง มันสิเกี่ยวติ้วจังซี่ สองหลังนะครับแบบนี้ ปลาไหลนี่เขาเกี่ยวแบบโอ้ โอ้นี่ครับผม มาแล้วครับผมปลาไหล ตัวที่สอง เนาะ โอ้ย เกี่ยว ตุยตุยดีแท้ ครับผม นั่นแหละครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม ใส่นี่ เออ อืม ครับผม ตัวที่สามครับหลังติดกันเลยนี่ แต่ว่าตัวนี้บ่ยั่งแล้วครับโอ้ ตัวนี้ตัวงามเลยตัวใหญ่เลยเนาะ ผมเห็นขั้นโกงผมเลยลากขึ้นมาเลย ไป ยามเบ็ดกันต่อครับผม อืมโอ้พี่ โอ้หลังต่อมานี่กระโดนครับผมนี่ นั่นปลาไหลคือเก่าครับ โอ้มีขั้นเบ็ดโกงมากสิ ถือเลี้ยงสามหลังรวดเลยครับผม อึ๊บ โอ้ นี่ตัวใหญ่เลยครับผม ตัวใหญ่ปลาไหลเมียตัวใหญ่ ตัวงาม ฟังทางนี้ นี่ครับผม เก็บครับผม ก็ผมสิบ่ได้ตัดแบบนี้ได้ถือแบบนี้ย้อนหยัง แต่ย้อนว่า บ่มีแนวตัดครับผมนี่ แล้วสายนี่มันบ่แม่นสายไนลอนนะครับเด้อ เอาแขวกัดนี่ก็จนว่าแขวบินพุ่นละหรือเบิ่ง เป็นสาย พี อี ครับผม สาย พี อี สี่สิบปอนด์นะครับ ลุ้นกันต่อครับเงาๆเลย มีหยังบ่ โอ้หลังนี้ก็โกงหงลงลงไปพุ่น อยู่ให้บ่นอครับ แนมไปว่างั้นก็เห็นมีอาการดึงเบ็ดยึกๆยึกๆครับ เอา หลุดไปซ้ำครับโอ้ย มันปลาเข็งนะเนาะเนาะบ่เป็นหยังครับผม ดึงเบ็ดงึบๆอยู่ เข็ง ปลาเข็งครับผม นั่น ยกเลย มาแล้วครับผมนี่มัน ปลาช่อนโอ้ย ตัวสมีก็กินเบ็ดเนาะ เนาะ กินเลือกพร้อมนะครับโอ้ย บดบ่ได้เลยครับเหมือนส่งนี่ โอ้ยสิได้เอาแล้วครับผมจะกินจำปากกว่านี้ เอา เอาก็เอาครับผม ปลดกระต่ายบ่ปลดกระต่ายเนาะ อืมเรือหล่อน โอ้แล้วนี่ก็จมลงไปอีกแล้วครับ มุดน้ำอีกแล้ว ลืมกวดนั่นแหละ บ่อยู่ครับผม ตื่มกันอีกจักตัวสองตัวบ่ นี่ บ่มีหยัง อืม นี่โกงลงไปพุ่นครับโอ้ อะไรไงครับผมนี่ โอ้ เรียบเรียบร้อยไป โอ้บ่เหลือครับผม โอ้ ใช่ เบิ่งครับผมผมเงี้ยวขัดลาดเลย เก็บครับผม อ่า มันมันมัน ไปสองหลังด้านหน้าครับผม สมมติแล้วส้นนี่ ฟอง จืบอ้าวเบิดแล้วครับผม ฟังนี่เบิดแล้วเดี๋ยวกลับไปเบิ่งอีก หน้าอีกไข่นึงครับผมเบ็ดผมเหลืออยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบหลังเนาะไป ยังกลับขึ้นไปก่อนครับ ลุ้นกันอีกครับผม ฟังหนึ่ง โอ้ ไม่มือเสากับมูลอีหลีคือเก่าครับปลาเขาคน บ่อยู่ครับผม โอ้ย อืมขาดลาดครับผม เงาขาดลาดนอนหงายท้องปลางางเลย ถืออยู่ในร่องน้ำหน่อยๆนะครับเด้อนี่ โอ้โอ้ ชิบ โอ้ นี่ร่องน้ำร่องส่งน้ำหน่อยๆครับ นี่ครับผม ใส่สวยๆครับเก็บครับ ตัวนี้ตัวใดเหรอบุญปลาไหล เลยนับเลย เบิ่งครับผมนี่อีกหลังนึง กับปลาไหลกัน บ่ยังแล้ว โอ้ เกี่ยวหญ้าครับผม นี่ตัวงามปลาไหล <laughs> ก็ดีแล้วครับผมจะได้ไปฝาก พี่น้องครับ นี่ครับผมเก็บครับ หลังมีข้อโกงอีกแล้วครับผม ดูให้ปะ นี่เฮ้เบ็ดผมหักเลย อยู่อยู่ โอ้ ยังอีกคู่ด้านหาตรงเลี้ยวขวาไปหันครับ จะหมดแล้ว ก็ขึ้นไปหารถผมเลยรถผมจอดอยู่ทั้งโฮม ต้นม่วงครับ นี่ครับผมปลาคอตัวที่สองครับผมมาแล้วครับ นั่น เอาผมลากขึ้นเลยกันแล้วกันเนาะกินลึกอยู่ ชึบนี่ โอ้อ้วนตุ๊ปุ๊เลยครับผม หมานหมานหมานครับผม กินลึกเลยเนาะเอา เก็บไปเลยครับผมบ่ตัด โอ้โห เบื้องหลังนี่ครับผมนี่ ปลาเขามุนอีกแล้วครับ แต่ว่าบ่อยู่ครับโอ้ ช่องหลังสุดท้ายครับด้านหน้า อืม โอ้ อย่างนี้ครับ นี่หลังสุดท้าย หมดแล้วครับผม ไป ไปเว้นกำลังสิขึ้นครับผมเดี๋ยว ไปเบิ่งผลงานร่วมห้องครับผมไป ดูผลงานร่วมน้ำกันครับ อ่าดูผลงานร่วมรอบเสาห้องครับ ครับผม ปลาไหลมาหลายตัวเลยครับ อืม มันเป็นสิเกือบสิบพุ่นละเดี๋ยวเบิ่งครับผม ขอมาสองตัว กินลึกครับมูนี่ เนาะ มันครับผมมือนี่มันมันมัน ถือว่ามันนะครับผม สำหรับการหาอยู่หากิน รอบเช้าครับผม ปลาไหลมาหลายตัวเลยปลาคอมาสองตัวครับ เบ็ดเจ็ดสิบหลังครับมือนี้ อ่ะฝากจังน้อยนะครับผม ฝากทุกท่านซอยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อ ผมจะได้มีกำลังใจหาคลิปมาลงให้ทุกท่านในช่วงต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขออำลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม กลับมาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเนาะ ไปหาอยู่หากินแนวใดครับผม แต่ว่าไม้นี่ผมบ่ทันได้กู้เบ็ดนะครับผมเสียวเยี่ยมมาเสียบอยู่ อ่าจังจังมาลุ้นกันครับ ว่าสิหมานขึ้นมือนี้บ่ เดี๋ยวมาชมกันไหมครับผม สวัสดีครับ